สวัสดีครับผมเซลแปง Lambretta Peeramotosports นะครับและวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอการใช้งานรถ Lambretta เบื้องต้นนะครับก่อนส่งมอบรถเนี่ยเราต้องรู้อะไรบ้างหรือเซลจะแนะนำอะไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับกุญแจนะครับก็จะมีติดรถมาให้นะครับ3ดอกนะครับผมนี่จะมี3ดอกแล้วก็มีพวงกุญแจให้ด้วยนะครับให้เราเลือกใช้ดอกใดดอกหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการเปิดเบาะนะครับ บิดมาทางซ้าย1ครั้งครับ นี่ อันนี้ก็จะมีใต้เบาะนะครับอยู่บล็อกใต้เบาะ แล้วก็จะมี เครื่องมือนะครับติดมาให้นะครับผมอยู่ใต้นี้ ส่วน U-box เนี่ยสามารถดึงขึ้นมาได้นะครับไว้เวลา service เครื่องหรือดูอะไรต่างๆแล้วก็ตำแหน่งถังน้ำมันครับวิธีการเปิดถังน้ำมันนะครับก็ดึงอันนี้สลักตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็บิดทวนเข็มนาฬิกาครับ ปึ๊บแล้วก็ดึงขึ้นนะครับผมถังน้ำมันจุน้ำมันได้6ลิตรนะครับน้ำมันที่แนะนำให้เติมนะครับก็เป็นแก๊สโซฮอล์9195เบนซินได้หมดเลยนะครับค่าเฉลี่ยอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับจะอยู่ที่ 38.5 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการล็อกคอนะครับการล็อกคอนะครับก็จะคล้ายๆเปิดเบาะนะครับแต่มาดูที่กุญแจนะครับตรงกุญแจนะครับเปิดเบาะจะบิดมาทางซ้ายอย่างเดียวนะครับแต่ล็อกคอต้องเอียงคอมาทางซ้ายและกดกุญแจลงไปครับ แล้วก็บิดมาทางซ้ายหาล็อกให้เจอครับนี่ อันนี้คือการล็อกคอนะครับผม หน้าจอของ Lambretta เนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ วิธีการเปลี่ยนสีของหน้าจอ Lambretta นะครับอันนี้คือปุ่มเซตนะครับ เวลาเราเปิดกุญแจปุ๊บให้ระบบไฟทำงานปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องรอให้หน้าจอทำงานเสร็จนะครับให้เรากดปุ่มเซตตรงนี้ย้ำๆได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับพอเปิดปุ๊บกดปุ่มเซตย้ำๆได้เลยครับ นี่ครับ อันนี้เขาจะมีให้เลือกทั้งหมด7สีนะครับก็เราก็เลือกตามที่เราต้องการได้เลย ประมาณนี้นะครับ ต้องเปิดปุ๊บแล้วกดได้เลยนะครับถ้าเราเปิดแล้วเราไม่กดเรารอหน้าจอเขาจะไม่สามารถเป็นสีได้ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะครับ ตรงนี้นะครับ จะบอกไฟเลี้ยวซ้ายนะครับสัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายสัญญาณไฟเลี้ยวขวานะครับก็ตอนรับรถเนี่ยก็ให้ดูด้วยเช็คด้วยว่าติดหมดไหมนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นไฟสูงไฟต่ำนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นไฟบอกน้ำมันในถังนะครับไฟอันนี้จะแจ้งเตือนตอนที่น้ำมันอยู่ในถังประมาณ 1-1.5 ลิตรนะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับจะบอกความเร็วกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นไฟเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นตำแหน่งไฟน้ำมันเครื่องอันนี้จะขึ้นเตือนทุกๆ 1,000 กิโลนะครับไม่ต้องตกใจนะครับผม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรอบเครื่องยนต์นะครับ ด้านซ้ายมือถัดมาจะเป็นเกจน้ำมัน ในถังนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเขียนว่า ODO ODO คือไมล์รวมทั้งหมดนะครับไม่สามารถ reset ได้นะครับจะติดกับรถไปตลอดเลยแล้วก็พอกดปุ่มเซตหนึ่งครั้งปุ๊บจะเป็นทริปครับทริปนะครับเราสามารถ reset ได้ทริปเอาไว้เวลาเราจับทริปเดินทางออกต่างจังหวัดเพื่อคำนวณว่าเราใช้ระยะทางเดินทางเนี่ยกี่กิโลหรือว่าจะคำนวณไว้ดูน้ำมันก็ได้นะครับผมวิธีการ reset trip นะครับให้กดมาที่หน้าทริปนะครับแล้วกดปุ่มเซตค้างไว้4วิครับ3 4แล้วก็ปล่อยครับนี่อันนี้คือการ reset trip นะครับ ต่อไปนะครับด้านล่างอันนี้จะเป็นแรงดันแบตเตอรี่นะครับอันนี้ก็จะมีบอกแรงดันแบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับถ้าแบตเตอรี่ต่ำกว่า10เมื่อไหร่นะครับแสดงว่าแบตอาจจะมีปัญหาหรือว่าแบตอ่อนหรือแบตเสื่อมนะครับผม ส่วนด้านถัดไปนะครับจะเป็นบอกเวลานะครับอันนี้จะบอก24ชั่วโมงนะครับผม โอเค ตำแหน่งต่อไปนะครับจะเป็นสวิตช์ต่างๆนะครับสวิตช์ตรงนี้นะครับจะเป็นไฟสูงไฟต่ำแล้วก็เตาะไฟนะครับ เลื่อนมาทางขวาเป็นไฟต่ำนะครับส่วนเลื่อนมาทางซ้ายไฟสูงแล้วเราก็มาดูที่หน้าจอครับว่าไฟตำแหน่งไฟสูงติดหรือเปล่านะครับ เราก็เช็คครับนี่ไฟต่ำอันนี้คือไฟเตาะครับ เราก็มาดูครับ ไฟเตาะติดหรือเปล่า โอเค ถัดมานะครับอันนี้จะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวานะครับอันนี้ครับเลี้ยวซ้ายครับนี่เราก็ดูครับ เช็คว่าไฟเลี้ยวติดไหมติดทุกจุดไหม ไฟเลี้ยวขวานะครับนี่ตรงหน้าปัดไฟก็ต้องขึ้นแล้วก็ไฟเลี้ยวขวาก็ต้องขึ้นนะครับ ไฟเลี้ยวของ Lambretta ต้องมีเสียงด้วยนะครับถ้าไม่มีเสียงแสดงว่าไม่ใช่ Lambretta ประมาณนี้ ต่อไปครับเช็คแตรครับแตรติดไหมก็กด เสียงดังฟังชัดนะครับผม ต่อไปอันนี้เป็นสวิตช์สตาร์ทนะครับการสตาร์ทนะครับให้บีบเบรกฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็เอาขาตั้งข้างขึ้น แล้วกดปุ่มสตาร์ทนะครับ นี่ เรียบร้อยครับผม ประมาณนี้นะครับก็เช็คระบบไฟต่างๆนะครับว่าติดครบหรือเปล่า ต่อไปนะครับวิธีการเปิดคอนโซลหน้านะครับ ให้เราบิดกุญแจมาเปิดหน้าจอระบบไฟก่อนนะครับแล้วก็บิดมาทางขวาหนึ่งครั้ง ปึ๊บนี่ คอนโซลหน้านะครับ ในคอนโซลหน้าจะมีอะไรบ้างก็จะมีช่องเก็บของนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ตัดการทำงานของเครื่องยนต์นะครับหลักการทำงานก็คือถ้าเราดันขึ้นไปที่ล็อกนะครับแล้วเราก็ปิดเกะเอาไว้นะครับเวลาใครมาสตาร์ทรถเราก็สตาร์ทไม่ติดนะครับผม และใต้นี้ก็จะมีช่องเสียบ USB ไว้ให้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ส่วนด้านหลังนี้ก็จะเป็นตัวเลขตัวถังนะครับ โอเคครับผม ต่อไปนะครับเรื่องลมยางเนี่ยตามมาตรฐานเนี่ยแนะนำให้เติมหน้า 26 psi หลัง 29 psi นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานรถ แบบคร่าวๆนะครับที่ก่อนส่งมอบเนี่ยเซลล์ก็จะแนะนำประมาณนี้นะครับส่วนการใช้งานแบบละเอียดเนี่ยก็จะดูในคู่มือการใช้งานรถที่เราติดรถไปให้ด้วยอีกทีหนึ่งนะครับผมและ EP ต่อไปนะครับผมก็จะบอกเกี่ยวกับการ service การเช็คระยะและค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับที่เราจะต้องเจอในรถ Lambretta เนี่ยจะเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่และ service ทุกๆกี่กิโลนะครับเดี๋ยว EP หน้ามารอติดตามชมกันได้เลยนะครับสำหรับ EP นี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ